Devas Natural คอมไทยระดับโลก สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Deva's Natural ทุกท่าน วันนี้ผมบอลนะครับ อยู่กับเจ้าการ์ดจอจากค่ายแดงอีกแล้ว AMD FirePro ดับเบิลยู สี่พันหนึ่ง รหัสอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตากัน นั่นก็เพราะว่า ดับเบิลยู สี่พันหนึ่ง ก็เป็นรุ่นใหม่นะครับ อยู่ในซีรีส์ใหม่ของ AMD FirePro นั่นเองนะครับสำหรับเจ้า ดับเบิลยู สี่พันหนึ่ง นั้นนะครับ ก็จะมาแทนเจ้าตัว วี สี่พันเก้า นั่นเองนะครับ เพื่อนๆอาจจะคุ้นเคยกับเจ้าตัว วี สี่พันเก้า ดี ต้องบอกเลยครับ วี สี่พันเก้า นั้นอ่ะเป็นการ์ดจอ AMD FirePro ที่ขายดีที่สุดของทาง Deva's Natural เรานะครับสำหรับฝั่งของค่ายแดงหรือฝั่ง เอ เอ็ม ดี นั่นเองนะครับ ดับเบิลยู สี่พันหนึ่ง มาแทนนั้นมีข้อดียังไง คุ้มค่าไหม วันนี้ครับเพื่อนๆก็จะได้รับชมกันทั้งสเปคทั้งผลทดสอบ ก่อนอื่นนะครับ มาดูที่ตัวจริงของมันพร้อมกับสเปคกันนะครับ ให้ดู นี่คือตัวจริงของ ดับเบิลยู สี่พันหนึ่ง เพื่อนๆอาจจะเริ่มเห็นข้อแตกต่างได้เห็นอะไรบางอย่างแล้วนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อก่อนเลย ผมพูดถึงพอร์ตการเชื่อมต่อก่อนคราวนี้ พอร์ตการเชื่อมต่อเห็นพอร์ตเล็กๆแบบนี้ เป็นพอร์ต mini DisplayPort นั่นเองทำไมใช้ mini DisplayPort ล่ะฮะ mini DisplayPort มีข้อดีเหมือนเหมือนกับ DisplayPort เลย แต่ว่าขนาดเล็กกว่าทำให้ ดับเบิลยู สี่พันหนึ่ง ติดพอร์ตมีพอร์ตติดตัวถึง สี่ พอร์ตด้วยกัน เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับการ์ดจอที่เรียกได้ว่าในระดับราคานี้แถมมีขนาดเล็กอีกครับ ดับเบิลยู สี่พันหนึ่ง ด้วยด้วยความที่การ์ดจอมีขนาดเล็กขนาดนี้นะครับ สามารถเข้าไปอยู่ในเครื่อง Workstation ขนาดเล็ก หรือที่เรียกว่า small form factor ได้ โดยจะมีอุปกรณ์เสริมมาให้ด้วย โดยเดี๋ยวผมจะแนะนำต่อไป แต่ก่อนอื่นนะครับ มาดูกันว่าเรามี Mini Display Port ที่พูดถึงมีทั้งหมด สี่ พอร์ตด้วยกันเลยทีเดียว รองรับการแสดงผลนะครับ พร้อมกันพร้อมกันถึง สี่ หน้าจอภาพ มีแรมติดตัวถึงสองกิกะไบต์ด้วยกัน แต่ไม่ได้เหมือน ดับเบิลยู สองพันหนึ่ง นะครับ สองกิกะไบต์เหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็น จี ดี ดี อาร์ ห้า ก็แน่นอนครับ มี Memory Bandwidth ที่มากกว่า ตัวนี้มาพร้อมกับ Memory Bandwidth นะครับ ถึง เจ็ดสิบสองกิกะไบต์ จากที่ผมได้พูดไปนะครับ มาพร้อมกับ Mini Display Port สำหรับท่านใดนะครับที่ยังใช้จอภาพที่ไม่ได้เป็นอัปเดตล่าสุดนะครับ อาจจะไม่มีพอร์ตตัวนี้ ไม่ต้องห่วงครับ ภายในกล่องมีมาเลยเจ้าตัวสายแปลงนะครับ Mini Display Port to ดี วี ไอ นี่ฮะ พร้อมมาให้ในกล่อง จอภาพสมัยใหม่อาจจะมีพอร์ต Display Port หรือว่ามี Display Port อยู่แล้ว แต่จอภาพอ่าสักปีที่แล้วลงไปอะไรเงี้ยอาจจะยังไม่มีก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับ สามารถใช้งานได้ ที่ผมได้พูดไปครับ อุปกรณ์เสริมในการแปลงเจ้าตัว ดับเบิลยู สี่พันหนึ่ง เข้าไปอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่าเครื่อง Workstation ขนาดเล็กนะครับ นั่นก็คือตัว bracket นะครับ bracket ขนาดอ่ามันจะสั้นนะครับ อ่าผมยกให้ดูเลยเทียบกัน นี่นะครับสำหรับที่ติดมา standard นะครับ ก็จะเป็น bracket ขนาดมาตรฐาน แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนเป็น bracket แบบสั้นได้นี่เลยครับ จะเห็นได้ว่าก็สามารถติดตั้งได้ในเคสขนาดเล็กได้เป็นอย่างดี แน่นอนครับ ภายในชุดขายภายในกล่องก็มีคู่มือพร้อมกับแผ่น driver นะครับ ในการลงก็ต้องมีการลง driver ก่อนใช้งานทุกครั้ง สำหรับเจ้า ดับเบิลยู สี่พันหนึ่ง นี้ก็เรียกได้ว่าเป็นการ์ดจอในระดับ mainstream ที่มีความคุ้มค่าคุ้มราคาทำผลงานทำประสิทธิภาพได้ค่อนข้างเหมาะสมคุ้มราคาค่าตัวเลยทีเดียว แต่จะมีผลการทดสอบเป็นยังไงนั้น ก็ต้องไปรับชมกันนะครับกับผลทดสอบจากโปรแกรม SpecView Perf สิบสอง เชิญรับชมได้เลยครับ จากที่เพื่อนๆได้ชมจบไปนะครับ ก็เป็นผลการทดสอบของเจ้า ดับเบิลยู สี่พันหนึ่ง นี้ ก็จะเห็นได้ว่า ดับเบิลยู สี่พันหนึ่ง ทำผลทดสอบในโปรแกรมในการทำงานต่างๆ ในชุด โปรแกรม SpecView Perf สิบสอง ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าเพียงพอต่อการใช้งานในระดับต้นถึงระดับกลางได้เป็นอย่างดี ทำผลงานได้ดีกว่ารุ่นเดิมค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากยิ่งขึ้นในระดับราคาเดิม สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะทดสอบเจ้า ดับเบิลยู สี่พันหนึ่ง ตัวนี้นะครับ หรือว่าการ์ดจอ FirePro รุ่นอื่นๆนะครับ ก็สามารถเข้ามาทดสอบได้ตัวท่านเองที่สุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่ง นะครับ ทางเรามีเครื่อง Workstation การ์ดจอ FirePro Quadro พร้อมให้ท่านทดสอบนะครับในตลอดเวลาทำการของเรา สำหรับวันนี้นะครับ ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปรีวิวดีๆ ครั้งหน้าจากทาง Day One Natural ครับ สวัสดีครับ
Devas Natural คอมไทยระดับโลก